สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูใหม่ๆมาฝากกันนะคะ เป็นเมนูชาไทยมะพร้าวค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างการทำชาไทยเย็นแล้วก็ รสชาติของมะพร้าวนะคะ มันจะเป็นเมนูที่รสออกมาเป็นแบบไทยๆแล้วก็อร่อยหอมชื่นใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ
มาดูส่วนผสมกันค่ะ 1. นมสด 45 ซีซี 2. นมข้นหวานตราเหยี่ยว 40 ซีซี 3. นมจืดตราเหยี่ยว 20 ซีซี 4. น้ำชาแดง 60 ซีซี 5. น้ำมะพร้าวสด 60 ซีซีค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่นำน้ำมะพร้าวสด 60 ซีซีนะคะ เทนมสดลงไปค่ะ 45 ซีซี นมสดเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะที่เราชอบ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมนมข้นหวาน 40 ซีซี และนมจืด 20 ซีซี ลงไป ในคลิปพี่เจผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนนี้จะเป็นนมมะพร้าวนะคะ หอมมากเลย แล้วก็เติมน้ำชาแดงลงไป 60 ซีซี ค่ะ น้ำชาในคลิปจะเป็นชาที่ต้มไว้เก็บไว้ในตู้เย็น 1 คืนนะคะ วิธีการต้มชาเก็บไว้ใช้อยู่ที่ episode ที่ 53 นะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้น้ำชาสดเราก็สามารถคั้นผ่านเครื่องกรองชาหรือถุงกรองก็ได้ค่ะ เตรียมจัดเสิร์ฟด้วยการนำแก้วมานะคะ เทน้ำชาที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่ลงไป เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ แก้วในคลิปขนาด 18 ออนซ์นะคะ ส่วนผสมและต้นทุนที่เจวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ